สวัสดีอีกหนึ่งวันค่ะ เราก็คงยังอยู่ในป่าเห็ดเหมือนเดิมนะคะ ก็พามาเก็บเห็ดเหลืองเหมือนเดิมค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะโชคดีไหมค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะวันเริ่มเดินป่าที่ไม่เคยเดินแล้วนะคะ คือมันเป็นปีที่เห็ดเหลืองสวีเดนเยอะมาก ก็มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้ไหมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ถ้าถูกใจนะคะ คอมเมนต์ได้ทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่กด Subscribe ให้วัน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้วค่ะ ยังไงวันก็ฝากทุกๆท่านให้กำลังใจในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ น้อมรับคำแนะนำคำติชมค่ะ วันถือคลิปไปด้วย <laughs> ถือกล้องไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย บางครั้งอาจจะมือสั่นนะคะ ต้องขออภัยมากๆเลย แล้ววันจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะคะ ติดตามชมได้เลยจ้า เห็นไหม นู่นมองลงมาจากยอดเขาอะค่ะ นี่จ้า เหลืองเต็มผืนอีกแล้วค่ะ เฮ้ย นู่น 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 ข้างหน้าด้วย ข้างหน้าด้วย เฮ้ย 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 โอเคค่ะ เราลุยตรงนี้ก่อนนะคะ เราเจอยาวเป็นทางอีกแล้วค่ะ นี่นะจ๊ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ย my god ลงมา ลงมา โอ้ย ค่อยตั้งใจจะเดินให้ทั่วเลยแหละดู นี่ค่ะ แล้วแบบดอกใหญ่มากๆจ้ะ โอ้ มันเป็นแบบนี้ตลอดทางเลย เราได้กรีดอีกแล้วจ้าได้กรีดอีกแล้วนั่นนั่นนั่นนี่เฮ้ย นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยววันให้ดูนะคะ นี่จ้านู่น ยาวไปถึงนู่นเลยโอเค ตรงนี้เรียกว่าจุดใหญ่เลยค่ะ โอ้ยได้นั่งพัก ถ้าเจอแบบนี้คือมันเหมือนเราไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ เราได้นั่งพักอะค่ะ เจอหนึ่งจุดค่ะ เหลืองสวยมากจ้า เฮ้ย เห็นไหมคะพี่น้อง เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ เฮ้ย ดูค่ะ คันตารันค่ะ เห็ดเหลืองล้วนๆเลยจ้า นี่ นี่ค่ะ ที่โรงงานคือซื้อแบบนี้เลยนะคะ ตัดขา ถ้าเห็ดสะอาดแบบนี้ก็ไม่ต้องตัดแล้วค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ กลุ่มไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ก็ แต่ก็ขาใหญ่ค่ะ อุ๊ยมันใกล้ไปนะคะ โทษที อ๋อ ลูกเล็กๆอีกเยอะเลยค่ะ ป่านี้เหมือนเห็ดจะโตช้านะคะ แต่ถ้าขาใหญ่อย่างนี้คือวันเก็บนะคะ มันไม่ มันไม่เล็กจนเกินไปจ้า ตื่นเต้นค่ะ นี่จ้า เหลืองๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็ นู่นค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแบบ ข้างบนนู่นนะคะ ตรงปลายนิ้ววันค่ะ โอเคจ้า ช่วงนี้นะคะ สวีเดนเขตที่วันอยู่คือฝนไม่ตกเลยค่ะ แล้วเห็ดนะคะ มันก็จะแห้งมากเลยค่ะ เหมือนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะไม่เป็นสีเหลืองสดเหมือนที่เพื่อนๆเคยดูคลิปอื่นๆแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเก็บไปสักพักเนี่ยตัดออกนะคะ ก็จะเริ่มมีความเข้มของสี แต่ว่าขาก็ยังคงใหญ่อยู่นะคะ เห็ดเหลืองมันจะโตช้ามากเลยค่ะ ใช้เวลาโตแบบ ใช้เวลาแบบโตเต็มที่นะคะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยจ้ะ ถ้าฝนไม่ตกแบบนี้นะคะ ปีนี้เห็ดเยอะจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกเล็กๆ ใต้มอสเต็มเลย ถ้าฝนตกมานะคะ มันจะ มันก็จะโตเร็วอะค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็ไม่สวย นี่ค่ะ ขาแบบ อวบมากๆเลยจ้า ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมและให้กำลังใจกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจ้า อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ